TAR Sport ภูมิใจนำเสนอหน้ากากหวาน versus ตัวตลก ในตอนล่าสุดของวันพันแมนน่าจะมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วครับ การต่อสู้และการปะทะกันระหว่างหน้ากากหวานและตัวตลก พวกเราอาจจะรู้สึกว่าตัวตลกนั้นเป็นภัยพิบัติที่ค่อนข้างอ่อนแอครับ โดนหน้ากากหวานโจมตีอยู่เพียงฝ่ายเดียว โดยที่ตัวของมันนั้นไม่สามารถตอบโต้ได้เลย รับ damage ของหน้ากากหวานไปแบบเต็มๆ แต่ก็ยังโชคดีครับที่แรงปะทะหรือความเสียหายทั้งหมดนั้น มันถูกถ่ายโอนไปที่ลูกโป่งแต่ถึงอย่างไรก็ตามลูกโป่งนั้นมันก็มีขีดจำกัดครับ ถ้าหากรับ damage มากไปจนตัวตลกทนไม่ไหวเนี่ยลูกโป่งมันก็จะแตกออก และลูกโป่งที่ถือมานั้นมันก็มีเพียง 3 ลูกเท่านั้น และในตอนนี้มันแตกครบทั้ง 3 ลูกแล้วครับ นั่นมันหมายความว่าถ้าหากตัวตลกรับ damage ถึงขั้นวิกฤตมันจะตายจริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการพูดคุยกันในครั้งนี้ เพราะในตอนท้ายของตอนล่าสุดนั้น ตัวตลกมีพละกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลข้ามขีดจำกัดของหน้ากากหวานไปแล้ว และมันกำลังจะตอบโต้ เกิดอะไรขึ้นวันนี้เรามาพูดคุยกันครับ และในอนาคตตัวของหน้ากากหวานเองจะทำอย่างไร เมื่อตัวตลกนั้นความแข็งแกร่งมันข้ามขีดจำกัดของตัวเองไป คราวนี้แหละครับ การต่อสู้ของหน้ากากหวานมันไม่ได้ชิลแบบนั้นอีกแล้ว ไปเริ่มกันเลย ก็ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าคุณต้าเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นกับคู่นี้มากๆเลย เป็นคู่ที่รอคอยมานานแสนนานแล้วล่ะ เพราะในฉบับของอาจารย์วันนั้นคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่เดือดเอามากๆ และมันเป็นไคลแม็กซ์ที่จะไปต่อเนื่องในเนื้อหาหลังจากนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนนั้นก็ยังไม่ขอเฉลยนะ แต่ณปัจจุบันนั้นหน้ากากหวานกำลังปะทะอยู่กับตัวตลก ซึ่งพวกเราก็พอจะรู้ความสามารถของตัวตลกกันระดับหนึ่งแล้วนะ อย่างแรกนั่นก็คือตัวตลกนั้นจะมีลูกโป่งนะครับเพื่อคอยรับ damage ของตัวเอง และหากลูกโป่งมันแตกออกเนี่ยตัวตลกจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแต่การกลับมามีชีวิตเนี่ยมันจะได้พลังเพิ่ม ในตอนแรกเนี่ยเป็นภัยพิบัติระดับหมาป่านะครับพอลูกโป่งหนึ่งลูกมันแตกเป็นระดับเสือ แตกอีกลูกหนึ่งเป็นระดับปีศาจหรือระดับยักษ์นะฮะแล้วก็ลูกสุดท้ายที่มันแตกไปเนี่ยและตัวของมันค่อนข้างที่จะใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยภัยพิบัติน่าจะเป็นระดับมังกรแล้วครับความเร็วของมันเนี่ยถือว่าเป็นระดับแบบโอ้โหระดับปีศาจของจริงของแท้เลยล่ะคือสู้อยู่ดีๆใช้เวลาเพียงไม่นานเท่านั้นครับข้ามจากระดับหมาป่ามาสู่ระดับมังกร และน่าจะเป็นระดับมังกรแบบล่างๆอยู่นะครับแต่ว่าถ้าหากระดับมังกรแล้วอ่ะมันต้องใช้ฮีโร่ระดับคลาส S เท่านั้นแล้วอ่ะแต่หน้ากากหวานเป็นฮีโร่ระดับคลาส A นะครับอย่าลืมนะถึงแม้ว่าจะเป็นคลาส A อันดับที่ 1 ก็ตาม ซึ่งในตอนล่าสุดก็เห็นได้ชัดเจนแล้วครับว่ารูปร่างหน้าตาของมันจากรูปร่างขนาดของตัวตลกเนี่ยจะเท่ากับหน้ากากหวานเลยนะในช่วงแรก หรือในตอนที่มันโผล่มาแรกๆเนี่ยแต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าร่างกายตัวของมันใหญ่โตขึ้นครับกล้ามของมันมีเส้นเลือดโอ้โหดูมันกำยำดูเป็น The Hulk อะเพื่อนๆซึ่งแน่นอนครับในตอนนี้มันสามารถรับ damage ของหน้ากากหวานได้แล้ว รับการโจมตีของหน้ากากหวานแบบชิวๆเลยครับหน้ากากหวานต่อยไปเนี่ยใช้มือในการรับและกำหมัดของหน้ากากหวานเอาไว้และหลังจากนั้นเนี่ยกำแขนของหน้ากากหวานยกขึ้นแบบชิวๆเลยตอนนี้พลังมันน่าจะข้ามขีดจำกัดของตัวหน้ากากหวานไปเลยครับหน้ากากหวานน่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากขึ้นและดูเหมือนว่ามันนอกจากเป็นสายเทคนิคแล้วนะครับที่สามารถมีเครื่องมือตัวตลกในการใช้มาเป็นอาวุธได้ยกตัวอย่างเช่นค้อนหรือจักรยานล้อกงจักรอะไรแบบนี้นะครับสามารถดัดแปลงสิ่งที่อยู่รอบข้างมาเป็นอาวุธให้กับตัวเองได้มันก็โกงเต็มทีแล้วครับแต่ผมกำลังจะบอกว่ามันมีอะไรที่โกงกว่านั้นอีกและมันน่าสะพรึงกว่านั้นอีกครับความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นสายเทคนิคอย่างเดียวแต่เป็นสายพละกำลังในตอนนี้ครับเพราะว่าพลังมันอัพขึ้นมาสูงมากๆเป็นสายพละกำลังที่เน้นการโจมตีระยะประชิดหรือการโจมตีทางกายภาพไม่ว่าจะเป็นการตั้งรับร่างกายที่แข็งแรงความเร็วที่มหาศาลเกินที่จะจินตนาการไหวครับในตอนนี้และอีกสิ่งหนึ่งที่โกงโกงนั่นก็คือความสามารถพิเศษที่2ของมันนอกจากลูกโป่งที่อัพพลังให้มันอย่างรวดเร็วมันยังมีอีกหนึ่งอย่างครับนั่นก็คือถ้าหากมันได้รับความสนใจมากๆพลังของมันก็จะเพิ่มขึ้นทีละนิดแต่ในตอนนี้ความสนใจที่พุ่งตรงไปที่ตัวตลกนั้นมันไม่ได้มีทีละนิดหรือมีคนสองคนหรือมีคนนับร้อยนับพันที่อยู่ในสวนสนุกแต่มันกลับกลายเป็นว่ากำลังมีคนทั่วโลกสนใจในตัวของตัวตลกนี่ครับเราก็จะเห็นในตอนท้ายเลยครับว่าพลังของมันนั้นเอ่อล้นและทวีคูณอย่างมหาศาลและต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเงื่อนไขนี้มันยังอัพได้เรื่อยๆนะเพราะว่าถ้าหากมีคนสนใจเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นถ้าหากมีคนถ่ายไลฟ์วิดีโอสดอะไรแบบนี้นะแล้วคนทั่วโลกได้เห็นก็คือไลฟ์เป็น1คนแล้วมีคนติดตามหรือมีคนกำลังมาชมประมาณ1,000 คนมันก็จะได้รับพลังจาก1,000 คนนั้นอีกถ้าหากมีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งหรือมีคนไลฟ์ประมาณสัก10คนมันอาจจะทวีคูณกลายเป็น 100,000 คนที่สนใจมันและถ้าหากกลายเป็นรายการทีวีอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆแบบทวีคูณครับถึงแม้ว่าตอนนี้ลูกโป่งมันแตกออกหมดแล้วครับหน้ากากหวานถ้าหากจบบัญชีได้หรือทำให้มันตายได้เนี่ยก็จบแต่ในตอนนี้พลังของหน้ากากหวานมันเทียบไอ้ตัวตลกไม่ได้แล้วครับแล้วแถมไอ้ตัวตลกเนี่ยมันยังมีพลังได้อีกเรื่อยๆและน่าจะทวีคูณแบบมหาศาลจนตอนนี้ครับหน้ากากหวานอาจจะเป็นกระสอบทรายให้มันเลยก็ได้ครับเพราะเรื่องแบบนี้ครับแม่ก็ลุ้นให้แค่หน้ากากหวานอย่าตายก็พอเนาะถ้าพูดตามตรงในตอนนี้พวกเราก็จะได้เห็นร่างกายของมันที่น่าจะไปจนถึงขีดสุดแล้วใช่ไหมล่ะแต่ด้วยเงื่อนไขที่2นั่นก็คือถ้าหากได้รับความสนใจมากๆเนี่ยจะได้รับพลังเพิ่มเผลอๆร่างกายของมันน่าจะใหญ่โตขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับและก็เรื่อยๆเรื่อยๆจนจะมีคนมาจัดการมันได้ครับแหมมันทวีคูณแบบนั้นกันเลยมันน่ากลัวมากๆเลยทีเดียวนะถ้าหากเป็นแบบนั้นครับได้รับความสนใจจากคนทั่วโลกจริงๆนะหรือคนทั่วโลกเนี่ยมาติดตามแบบ เรื่อยๆแบบนี้ครับมันมีโอกาสที่จะสามารถไปจนถึงระดับคลาส S ทุกคนก็ไม่สามารถจัดการมันได้อะคือถ้าเป็นแบบนั้นครับหน้ากากหวานจะต้องตัดสินใจหรือจะต้องปลด limiter ขอพลังของตัวเองออกมาให้ได้นะครับหรือว่าจัดการกับมันให้ได้ให้เร็วที่สุดก่อนที่จะมีคนสนใจมันมากกว่านี้นะครับซึ่งเงื่อนไขนี้ดันมาตรงกับที่มันต่อสู้กับหน้ากากหวานครับถ้าหากต่อสู้กับคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีคนสนใจแบบนี้หรือประชาชนที่อยู่รอบข้างเนี่ยอาจจะวิ่งหนีไปแล้วก็ได้นะครับแต่ด้วยความที่เป็นหน้ากากหวานครับบางคนก็ไม่เชื่อว่ามันเป็นการต่อสู้จริงๆด้วยซ้ำไปแห่เข้ามาดูนานๆจะได้มีโอกาสมาเจอกับไอดอลของตัวเองที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยแล้วก็คิดว่าไอดอลนะ มาถ่ายหนังอ่ะเพื่อนๆมันน่าหงุดหงิดแทนหน้ากากหวานนะครับไล่ก็ไม่ไปสุดท้ายก็เอาเป็นว่าฉันจะต้องสู้หรือจัดการมันให้จบไปก็ได้แต่มันเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายตอนนี้อันนี้ผมบ่นแทนหน้ากากหวานแล้วนะครับผมเข้าใจตัวของหน้ากากหวานสุดๆเลยล่ะแต่ความเป็นจริงถ้าหน้ากากหวานสู้ไม่ได้หน้ากากหวานจะหนีไปก่อนก็ได้นะครับไปตามไซตามะก็ได้อาจไซตามะมันตัดจบได้อยู่แล้วแต่ถ้าทำแบบนั้นเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นคนที่มามุงนับพันนะครับที่กำลังมุงดูอยู่เนี่ยไอ้ตัวตลกนั้นมันต้องจัดการแน่ แสดงว่าถ้าหากหน้ากากหวานแอบหลบหนีไปเนี่ยหรือแอบแกล้งแพ้แบบเนี้ยหน้ากากหวานก็จะรอดตัวไปครับอาจจะโดนตำหนิเล็กน้อยนะว่าสู้กับมันไม่ได้แล้วก็คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับอาจจะตุยไปแต่ด้วยความที่เป็นฮีโร่อย่างหน้ากากหวานครับมันยากมากๆที่จะหนีไปหรือทิ้งภารกิจของตัวเองไปนะครับเราอย่าลืมนะครับว่านิสัยก่อนหน้านี้ที่หน้ากากหวานเล่าให้กับไซตามะได้ฟังเนี่ยนิสัยจริงๆลึกๆของหน้ากากหวานเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีมากครับแต่ว่าสังคมไม่ยอมรับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยหน้าตาไม่ดีทำความดีแทบเป็นแทบตายแต่คนไม่สนใจ ลักษณะก็จะมาคล้ายๆกับไอ้ตัวตลกมันเป็นคู่ต่อสู้ที่แมทกันที่สุดแล้วนะครับคล้ายๆของผมนี่คือคนไม่สนใจครับหน้ากากหวานช่วงแรกคนก็ไม่ได้สนใจแบบนั้นนะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับเพื่อนๆอาจจะเอ๊ะ ก็คือตัวของหน้ากากหวานเองถ้าหลบหนีไปเนี่ยไปเรียกไซตามะมาจัดการตรงนี้เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจใหม่หรือเพื่อนๆที่ไม่ได้ติดตามมานานนะครับต้องไปย้อนดูอีกนิดหนึ่งนะ <laughs> ย้อนดูด้วยก็คือตัวของหน้ากากหวานเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยเชื่อมั่นในตัวของไซตามะมากๆครับว่าเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในสมาคมฮีโร่แล้วนะตอนนี้ครับถ้าจะพูดตามตรงก็คือเชื่อมั่นในตัวของไซตามะไม่ต่างจากตัวของเจนอสครับเจนอสเนี่ยอาจจะเป็นด้อมอันดับที่1นะฮะหน้ากากหวานอาจจะเป็นด้อมอันดับที่2ก็ได้ก็คือเชื่อมั่นว่าเนี่ยในสมาคมฮีโร่เนี่ยแข็งแกร่งที่สุดและในตัวของไซตามะเนี่ยแต่ว่าไซตามะเองก็เหมือนกับตัวเองในช่วงแรกนะครับที่ไม่ได้รับความสนใจทั้งๆที่ตัวเองมีความสามารถมากๆแต่สังคมก็ไม่ได้สนใจครับหน้ากากหวานก็เลยอ่ะโอเคไม่ได้มาฝึกความสามารถให้กับไซตามะหรอกแต่ว่าจะมาฝึกให้ไซตามะได้รับความนิยมมากขึ้นเป็นต้นนะครับแต่แล้วโปรเจกต์มันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตัวของไซตามะเองคุยไม่จบรีบกลับไปดวลเดี่ยวกับคิงนะฮะตรงนี้หน้ากากหวานเองได้ยินคำพูดว่าไซตามะจะต้องไปดวลกับคิงเนี่ยหน้ากากหวานเองก็ยิ่งเชื่อมั่นยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะว่าคิง คือบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร ไซตามะต้องไปดวลเดี่ยว แสดงว่าไซตามะนั้นต้องแข็งแกร่งระดับคิงแน่นอน <laughs> กลับมาที่เนื้อหาการพูดคุยกันต่อนะครับ ระหว่างการ versus กันระหว่างหน้ากากหวานและตัวตลก ตอนนี้ก็ความได้เปรียบมาที่ตัวตลกแล้วนะ และก็ดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่ได้จบง่ายๆแบบนี้นะครับหน้ากากหวานเองน่าจะสู้ไม่ไหวอะก็คือแหมมาวิเคราะห์เองก็ความสามารถของหน้ากากหวานมันก็แค่ระดับฮีโร่ class A เท่านั้นนะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรมันน่าติดตามมากๆเลยนะ และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรในตอนต่อไปเนี่ยตัวของโจ๊กเกอร์เนี่ยจะแข็งแกร่งระดับใด และการต่อสู้มันจะเป็นไปในทิศทางไหน เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเช่นเดียวกันนะ และสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไร พิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนแล้วมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายขอบคุณที่ฟังจนจบนะ จุ๊บๆ